คนรักของคุณกับมือที่สามจะไปกันรอดไหม เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ ตอบคำถามนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้อ่ะเขามีความโกหกตอแหลปิ้นป้อนเนาะเป็นคนที่ไม่ซื่อตรงไม่ซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่คบใครไม่ได้นานนะ คนรักของเรานะ เป็นคนที่ คบกับคนนั้นที คนนี้ที คนนั้น2 เดือน คนนี้4 เดือน นานสุด2 ปี ที่พี่ไพ่บอกนะ เขาเป็นคนที่ลังเลไม่มั่นใจในความรัก เป็นคนที่ไม่รู้จักคำว่าซื่อสัตย์ยังไง ต่อให้เขาจะอายุ100 ปี 1,900 ปี แก่ปูนพ่อปูนแม่ เขาก็คิดไม่ได้ค่ะ คนแบบนี้นะคะ เขาก็ยังแบบยังเจ้าเล่ห์ยังคบแอบคบคนนั้น แอบไปแอวคนนี้นะ เจ้าชู้ตลอดเหมือนที่เขาเคยเป็นมา และครั้งนี้เหมือนเราจะไปรู้นะคะ ว่าเขาแอบมีคนอื่นนะคะ ในขณะที่คุยกับเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขากับคนนี้จะไปกันรอดไหม สุดท้าย พอคุณปล่อยให้เขาได้ คบหากับคนที่สาม บุคคลที่สาม พอคุณปล่อยวาง คุณไม่ตาม ไม่ง้อ ไม่ตื้อ ไม่ส่งข้อความหา ไม่โทรจิกด้วยนะคะ คุณปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยให้เขาไปอยู่กับมือที่สาม สมดั่งใจที่เขาต้องการ พอคุณเอาเข้าจริงๆนะ คุณไม่ติดต่อ คุณไม่ยุ่งไม่คุยกับเขาเลยอ่ะ กลับเป็นตัวเขาเองที่เครียด แล้วเขาเนี่ย ตอนที่อยู่กับมือที่สาม สถานการณ์ตอนนี้ ณ ปัจจุบันตอนนี้เลย เขาจะมีการพูดถึงคุณให้กับมือที่สาม บ่อยมาก โอ้ โรคจิตนะเนี่ย มีการพูดถึงคุณน่ะ พูดถึงเรื่องราวของคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนสวยขยันทำงาน อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำสายงานเกี่ยวกับงานกลางคืน หรืองานที่แบบว่ามีใช้การใช้เสียง ใช้หน้าตาในการออกสังคม หรือเป็นคนมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนสวยนะคะ เป็นคนสวยรูปร่างหน้าตาดี ดูแลตัวเองดี ทำงานเก่งมากนะคะ เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วย ตัวเอง แล้วก็เวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย เขารู้สึกผูกพัน เขารู้สึกอบอุ่นใจนะคะ รู้สึกอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ตลอดชีวิต ไปพูดแบบนี้ให้มือที่สามฟัง นะ พูดว่าก่อนหน้านี้คุณเคยมีการวางแผนอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคุณ ให้มือที่สามฟัง และมือที่สามเป็นยังไงคะ พอเขาพูดถึงเรื่องคุณให้เขาฟังไม่หยุดเลยนะ อาการเหมือนคนอกหักเลย มือที่สามก็รู้สึกแบบ ดูหน้ามือที่สาม เขาเครียดมากเลยนะ เขา คิดว่าฉันไม่น่าเข้ามายุ่งในความสัมพันธ์นี้เลย ทำไมเขาถึงไม่รักเราเลย ทำไมหัวใจเขามีแต่คุณเพียงคนเดียว นะ ทำไมเขาถึงไม่มองเห็น ไม่มองเห็นค่าในตัวเขาบ้างนะคะ หลายครั้งหลายคราที่มือที่สามพยายามจะประจบประแจง พยายามจะซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ทำยั่วยุเขา มากๆ แต่เขาเหมือนไม่สนใจไม่ต้องการรับในสิ่งที่เขาให้ ในสิ่งที่เขามอบให้ คนรักของเราไม่ต้องการ คนรักของคุณมีการเบื่อหน่ายกับมือที่สามมากมากมากเลยตอนนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกอยากกลับมา อยากกลับมา อยากติดต่อกลับมาพูดคุยกับเรา นะ แล้วพี่ไพ่บอกว่าให้คุณนะคะ อยู่นิ่งๆเข้าไว้ อยู่นิ่งๆ ทำงาน ทำการ ดูแลตัวเอง ไปร้านเสริมสวย ดูแลตัวเอง ทำสปา ทำเล็บ ทำแต่งตัวให้สวยเข้าไว้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำงานของคุณเข้าไว้ ไม่ต้องตาม ไม่ต้องส่งข้อความหาเขาอีก เหมือนที่คุณทำอยู่ คุณ ทำถูกต้องแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายดิ้นรน เป็นฝ่ายตามง้อ ตามขอคืนดี ตามขอโทษในสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณ ก่อนหน้านี้บ้าง ปล่อยให้เขาได้รู้คุณค่าในตัวของคุณบ้างในวันที่คุณไม่เอาแล้วจริงๆ ในวันที่คุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้ว ในวันที่คุณก็เปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆได้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ให้เขาเป็นฝ่ายตามง้อคุณบ้างนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในเมื่อคุณเลือกที่จะเชื่อฟังแม่หมอ แล้วก็ไม่ตามไม่โทรไม่จิกไม่ง้อเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อไหม บางผู้บางคนอาจจะไปสำนักนั้นสำนักนี้ หรือบางคนอาจจะแปลว่าเป็นไพ่พระใช่ไหม แต่ถ้าในมุมของแม่หมอนะ แม่หมอจะอ่านเชิง เขาอาจจะไปสำนักนั้น สำนักนี้เกี่ยวกับด้านเสน่ห์เมตตา อาจจะบางคนเลยนะ อาจจะไปทำเสน่ห์ใส่คุณเลยนะ ให้คุณเนี่ยนะยอมเขา ให้คุณเนี่ยนะยอมเขาคนเดียวกลับมาง้อเขาเหมือนเดิม กลับมาสยบ แทบเท้าเขาเหมือนเดิม นะ ให้ระวังไว้นะลูกดวง มันทำจริงนะเนี่ย ฉันดูแล้ว นะ แต่เอาจริงๆไหมอะ ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก ต่อให้มีเสน่ห์สักล้านสำนักนะคะ เพราะคุณมีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดูแลคุณดีมาก นะคะ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้เลย และตอนนี้เหมือนเขายิ่งตามคุณ คุณยิ่งตีตัวออกห่าง คุณจะพูดแบบว่าฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม ฉันอยากสร้างเงินสร้างงาน ฉันอยากหาเงินหาทองเนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังหาเงินหาทองได้เยอะมากเลย หลังจากที่เลิกคุณมา ชีวิตฉันสดใสมากเลย หลังจากที่ฉันเลิกคุณมา ชีวิตฉันมีเงินมีทองเยอะมาก มีความสุขเยอะขึ้นเลยค่ะ หลังจากที่เลิกกับคุณมา แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะ เขาจะมาขอโอกาสค่ะ มาหยิบยื่นโอกาส มาขอแบบพูดแบบขอมั่นหมายได้ไหม ถ้าอยู่กันรอบนี้จะมีโอกาสแต่งงาน แล้วก็ขอมั่นหมาย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตคู่แบบครอบครัว หรือลงทุนอะไรธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ให้คุณ หรือมีการเอาเงินมาให้คุณนะคะ แล้วคุณจะเอาไหมล่ะ เรามาให้พี่ไพ่ตอบนะ คุณจะเอาเขาไหมล่ะ ถ้าเขามาขอโอกาสอีกรอบนึง คุณจะเอาเขาไหม ลูกดวงแม่หมอฉลาดมากค่ะ คุณไม่เอาค่ะ คุณมีแต่จะด่ากลับไปเข้าให้นะดิ คุณมีจะแบบว่า ฉันจะกลับไปโง่รอบสองหรอที่รัก เป็นไปไม่ได้ค่ะ ดิฉันขอเลือกอยู่คนเดียวค่ะ ขอเลือกอยู่คนเดียวสวยๆได้ไหมอ่ะ ดิฉันอยากมุ่งเน้นไปที่การทำงานเป็นหลัก แล้วก็ที่ผ่านมาที่เธอพฤติกรรมของเธอที่เจ้าชู้กระปี้กระป่นไปทั่วแบบนี้ฉันรับไม่ได้ ฉันรู้สึกอาย ฉันรู้สึกไม่พราวในตัวเธอ ฉันรู้สึกอับอายที่อยู่กับเธอที่ต้องพาเธอออกสังคม คุณจะพูดแบบนี้เลยนะ อุ๊ย ถ้าแม่หมอพูดแรงไปขอโทษนะคะ แล้วที่เหลือนะคะ เขาจะเป็นยังไง ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะ เขาจะเป็นยังไง เขาจะตามตื้อตามส่องคุณไม่เลิกอ่ะ เขาจะกลับมาเป็นสิงโตตัวน้อยๆ สยบเท้าคุณแทนนะ จากที่ก่อนหน้านี้คุณเป็นฝ่ายไล่ล่าเขาตามนะ แต่คุณก็ไม่เอานะ ฉันดูแล้ว คุณไม่เอาจริงๆ แล้วเขาจะเป็นยังไงล่ะ อุ๊ย อุ๊ย มีการบอกว่ากลับมารอบนี้จะได้ซื้อบ้านมีครอบครัวแต่งงานด้วยกันนะ แต่คุณก็ยังไม่เอาอ่ะ คุณไม่เอาค่ะ คุณเลือกที่จะแบบว่า ฉันขอเปิดใจให้กับคนใหม่ๆแล้วกันนะ ช่วงนี้ ฉันไม่ขอกลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ใครที่ตรงไม่ตรงยังไงนะคะ อย่าลืมเล่าประสบการณ์ผ่านใต้วิดีโอของแม่หมอได้เลยเนาะ แล้วก็วันนี้แม่หมอมีลิปสีผึ้งนะคะ พุทธคุณสายขาวสายเสน่ห์เมตตานะคะ สายจึ้งเลยก็ว่าได้ ล่าสุดลูกดวงเอาไปบูชานะคะ เอาไปทำงานนะ ของานได้งานนะคะ เขาขอยอด 90,000 ตอนนี้เขาได้แล้ว 2 วัน 9,000 บาทนะคะ หรือลูกดวงอีกคนหนึ่งก็มีการทาสีผึ้งแล้วก็เอาไปขอเงินจากผู้ชาย ขอเงินหมื่นก็ได้หมื่นนะ อันนี้พูดจริงนะเองดูรีวิวได้เลยนะ แรงมากเสน่ห์เมตตาเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นให้คนรักเก่ากลับมาตัดมือที่สามให้มันแพ้ภัยไปเลยนะคะ ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแม่หมอได้เลย 24 ชั่วโมงนะคะ ผ่านทางไลน์ส่วนตัวเนาะแล้วก็สิ่งสุดท้ายแล้วขอให้พวกเราสุขสมหวังนะคะ กับรักครั้งใหม่ หรือจะไปให้พ่อหนุ่มคนเก่าหลอกล่อเราอีกครั้ง ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนสุขสมหวังในความรักนะคะ